สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านวันนี้ข่าวสารการเปิดสอบรับสมัครบรรจุเข้ารับราชการ ของกรมการสัตว์ทหารบก จำนวน 50 อัตรารับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นประกาศกรมการสัตว์ทหารบกเรื่องการรับสมัครสอบคัดเลือก ทหารกองหนุน เพื่อบรรจุเข้ารับราชการเป็นพลอาสาสมัคร ประจำปีงบประมาณ 2565 ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครตำแหน่งผู้บังคับสุนัข สังกัดกองพันสุนัขทหารอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 50 อัตรา รับเงินเดือนระดับพ.2 ชั้น 15 ก็คือ 8,590 บาท และรับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวเดือนละ 2,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง 1. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับงานในตำแหน่ง 2. ไม่รังเกียจสุนัข 3. สามารถปฏิบัติงานร่วมกับสุนัขทหารได้ในทุกพื้นที่ คุณสมบัติทั่วไปของผู้สมัคร 1. มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสูงสุด และมีทัศนคติที่ดีต่อกองทัพบกรวมทั้งยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้อ 2 เป็นเพศชาย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ถึงอายุไม่เกิน 30 ปีบริบูรณ์ โดยนับอายุถึงวันที่เปิดรับสมัครในวันแรก ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 25 มกราคม 2535 ถึงวันที่ 25 มกราคม 2547 3. เป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 หรืออย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ก็คือสำเร็จการศึกษานักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ถึงปีที่ 5 โดยได้ขึ้นทะเบียนนำปลดเป็นทหารกองหนุนแล้ว ทหารกองประจำการสังกัดกองทัพบกที่อยู่ในระหว่างรับราชการ ในกองประจำการและจะครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ. 2497 ซึ่งปลดประจำการไม่เกินวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 มีใบรับรอง ผู้บังคับบัญชาระดับกองพันขึ้นไป ว่าจะได้รับการนำปลดไม่เกินวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ข้อ 4 คือสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหรือว่าเทียบเท่า สำหรับผู้ที่มีวุฒิสูงกว่าหากสอบคัดเลือกได้ จะใช้คุณวุฒิสูงกว่ามาเรียกร้องสิทธิบรรจุตามคุณวุฒิที่ตนมีอยู่ไม่ได้นะครับ และข้อ 5 คือส่วนสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไป 6 มีรูปร่างบุคลิกลักษณะและขนาดร่างกายเหมาะสม กับการเป็นทหาร ไม่มีรอยสักที่ปรากฏเด่นชัดนอกร่มผ้า มีค่าดัชนีมวลกาย BMI อยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือ 18.5 ถึง 24.9 ทั้งนี้หากสูงหรือต่ำกว่าเกณฑ์ ปกติก็คือบวกลบ 2 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านนะครับ 7 ผู้สมัครมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด 8 ไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีงาม 9 ไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัว หรือเป็นบุคคลล้มละลายตามคำพิพากษา 10 ไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลในคดีอาญา ยกเว้นความผิดฐานประมาทหรือละหุโทษ 11 ไม่เป็นผู้เสพยาเสพติดหรือสารเคมีเสพติดให้โทษ 12 ไม่เป็นผู้อยู่ในระหว่างพักราชการเนื่องจากความผิดหรือว่าหนีราชการ 13 ไม่เคยเป็นผู้ถูกปลดเพราะความผิดหรือว่าถูกไล่ออกจากราชการ 14 ไม่เคยทำการทุจริตในการสอบคัดเลือก หรือสอบเข้ารับราชการทหารมาก่อน 15 ไม่เคยพ้นสภาพ จากความเป็นนักเรียนทหารมาก่อน 16 งดรับบรรจุใน10กองหนุนที่มียศจ่า10 ตรีถึงจ่า10 เอกนะครับ แล้วก็ 17 สำหรับลูกจ้างหรือพนักงานราชการในสังกัดกองทัพบก ที่สมัครสอบจะต้องมีหนังสือรับรองความประพฤติและได้รับอนุญาตจากหน่วยต้นสังกัด ในระดับกองพันหรือเทียบเท่าขึ้นไป 18 พระภิกษุสมณเณรทางกรมการสัตว์ทหารบกไม่รับสมัครสอบ และไม่อาจให้เข้าสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุเข้ารับราชการได้ ทั้งนี้เป็นไปตามหนังสือของกรมสารบรรณคณะรัฐมนตรีฝ่ายบริหารที่นว 89/2501 ลงวันที่ 27 มิถุนายน 2501 แล้วก็ตามความในข้อ 4 ของคำสั่งมหาเถรสมาคมที่ 1/2564 ลงวันที่ 28 กันยายน 2564 ที่สำคัญข้อ 19 ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ หรือว่าโควิด -19 มาแล้วไม่น้อยกว่า 2 เข็มนะครับ ท่านที่สนใจนะ เปิดรับสมัครแบบออนไลน์นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านเว็บไซต์ กรมการสัตว์ทหารบกนะครับ ที่ โดยเว็บ vetdept นะครับ vetdept นะครับ rta .mi.th หรือที่เว็บไซต์ webdev.thaijobjob.com ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกานะครับ ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 24 นาฬิกา โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมใครต้องการจะสมัคร ผมได้แนบลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้แล้วนะ ท่านไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าประกาศค่อนข้างจะยาว ขอบพระคุณนะครับ ที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ